นี่นะคะเราจะมาเล่นระนาดกันนะคะนี่คือสิ่ง โอเคเอาเพลงโดเรมีนะคะ จับไม้จับอย่างนี้ ไง วันนี้แอมจะมาตีระนาดกันนะคะ เอาเพลงแขกประเทศนะ หนึ่ง
ไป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 
อะไร
เอาโน้ตให้กูหน่อยเอาโน้ตให้หน่อย
อ่ะ ไปเร็วก็จะบันทึกให้ฟังนี่แหละอันหนึ่ง จะไปโขงก่อนนะ อุ้ยตีหลังบัง ตีกลับหลัง
มันไม่เห็นมีอะไรเลย
ต้องลาซอนมีลาใช่ไหมก็
ไหนลา
ลา ไม่ใช่ลาซอนมีลาต้องเว้นระยะ
อ่ะ
ซอนโดลา
ซอนมีลา
ซอนมีลาซอนมีลา
ซอนมีลา
เอาใหม่ เอาตั้งแต่อันแรกเลยนะ
ลาซอน